สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แม่น้อยฝอยทองจะมาทำบราวนี่เนื้อฉ่ำๆ ส่วนผสมมีดังนี้ เราจะเอาช็อกโกแลตคอมพาวด์กับเนยสด ไม่ใช่เนยสดเค็มนะคะ มาละลายมาตุ๋น แล้วพักไว้ให้เย็น แล้วก็เอาโกโก้ผสมกับน้ำมันพืชให้เข้ากันแล้วมาเทรวมกับ เทรวมกัน เพื่อสะดวกในการทำงาน เราเริ่มตีไข่เลยค่ะ ตีไปประมาณสักสองนาทีให้มันฟูนิดหน่อย แล้วค่อยใส่น้ำตาล ตีด้วยความเร็วปานกลาง น้ำตาลทรายแดงผสมน้ำตาลทรายขาวนะคะ ในจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม ใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงล้วนก็ได้ แต่ที่แม่ใส่น้ำตาลทรายขาวผสมไปนิดหน่อย เพราะกลัวว่าถ้าน้ำตาลทรายแดงล้วนๆอาจจะฝาด รสชาติอาจจะฝาดฝาดนิดๆ ก็อยู่ใน สองร้อยห้าสิบ กรัมนั่นแหละค่ะ เราจะตีจนน้ำตาลละลายให้หมด ตีไปเรื่อยๆค่ะ ไข่ก็จะฟูขึ้นมาหน่อย ตอนนี้เราใส่หมดแล้วเราจะมาตรวจกันว่าน้ำตาลละลายหมด ไหม ใช้พายคนก้นค่ะ แล้วลองจับดู จับให้แน่ใจค่ะ แล้วเราก็เทส่วนผสมที่เราพักไว้ ช็อกโกแลตโกโก้ เนยสดน้ำมัน แล้วตีให้เข้ากันค่ะ ผสมให้เข้ากันด้วยสปีดต่ำๆ เดี๋ยวเราลองมาตรวจดูซิว่ามันเข้ากันไหม ใช้พายคนผสมให้เข้ากันค่ะ มันเป็นฟองฟองข้างหน้า ใส่แป้งที่ผสมด้วย ผงฟูเบกกิ้งโซดา เกลือ ผสมให้เข้ากันค่ะ แป้งนี้เราร่อนแล้วนะคะ ร่อนเตรียมไว้แล้ว พอเข้ากัน ใส่วานิลา ตอนนี้เราจะคนด้วยตะกร้อมือ กวาดข้าง กวาดก้น คนผสมให้เข้ากัน อีก อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราตีไปนานๆแล้วเนื้อจะกระด้าง เนื้อมันวาวสวยดี ใช้พายช่วยดูอีกทีหนึ่งว่าก้น เข้ากันไหมคะ เข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะเทใส่ถุงพลาสติก ใช้ในการ หยอด เพื่อที่จะสะดวกในการทำงาน ใส่ครึ่งถ้วยค่ะ ถ้าใครอยากจะใส่มากกว่าครึ่งถ้วยก็ได้ ขนมก็จะพูนมากขึ้น แต่งหน้า แต่งหน้าแบบไหนก็ได้แล้วแต่ ใครอยากแต่งแบบไหนก็แต่งเลยนะคะ อันนี้แม่ใช้โอริโอครึ่งอัน แต่งเหมือนกันไปเลย แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ ที่อบแล้วอบกรอบแล้ว เราจะเข้าเตา ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ไฟบนล่างใช้เวลา ในการอบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ไม่เปิดพัดลมนะคะ เราอบไปได้สักสิบนาที เราก็ใส่มัชเมลโล่ เพิ่มเติม เพื่อความสวยงามและอร่อย เราจะเช็คสุกได้นะคะ โดยใช้ไม้แหลมจิ้ม แล้วก็เอามาดูว่า มัน มันสุกไหม แต่อันนี้ แม่ แม่ไม่ได้จิ้ม แม่ดูแล้วว่าสุกแม่ก็เลยเอาออกมาเลย ถ้าชอบคลิปของแม่ ถูกใจคลิปของแม่ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ทำขาย ทำกินในครอบครัว สบายๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ